สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนะวันนี้ใครที่กำลังมองหากล้วยไม้ป่านะครับผมที่ดอกหอมทนแดดเลี้ยงง่ายโดนฝนก็ไม่เป็นไรหาตัวนี้นะฮะเรื่องหนวดพรามนะครับผมดอกหอมมากและปลูกง่ายมากปลูกยังไงก็ไม่ตายนะครับผมเหนือกลางอีสานใต้ปลูกออกดอกไม้มาสวยสดมากเป็นกล้วยไม้ป่าแท้อีสานใต้นะครับผม งานมาค่อนข้างสวยมากๆเลยเป็นกอสวยมาเลยนะครับผมดูความสดเลยอลังการนะครับผมความยาวนะทนแดดดอกหอมเลี้ยงง่ายนะฮะเป็นพืชอิงอาศัยไม้รากอากาศดอกสีม่วงชมพูเป็นช่อนะครับผมออกเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวผมหยิบขึ้นให้ดูดูครับ ดูครับผมหายากนะฮะกว่าจะได้ทีละเส้นนี่มาเดี๋ยวนี้มันหายากมากแล้วนะครับผมเป็นไม้ป่าในไทยของเรานะครับผมเป็นไม้อีสานใต้นะครับผมค่อนข้างทนแดดอันนี้จะเป็นพวงช่อดอกเก่านะครับผมเนี่ยครับผมหนึ่งต้นก็จะออกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดช่อเลยนะครับผม กล้วยไม้ป่าแท้หนวดพรามนะครับผมหนวดพรามดอกหอมนะ วันนี้เรามาจัดจำหน่ายนะครับผมสวยๆแบบนี้ครึ่งกิโลใครอยากได้ไม่เยอะนะครับผมครึ่งกิโลสี่ร้อยขอค่าส่งเจ็ดสิบนะหนึ่งกิโลแปดร้อยนะครับผมหนึ่งกิโลแปดร้อยส่งฟรีนะครับผมใครรับสามกิโล สองพัน บาทส่งฟรีนะครับผมใครรับสิบกิโลผมคิดแค่ หกพัน บาทรวมส่งนะครับผมมีบริการเก็บปลายทางนะสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เอื้องหนวดพรามนะครับผมทนแดดดอกหอมเลี้ยงง่ายนะครับผมใครอยากได้งานกอแบบนี้ก็บอกนะครับผม โทรมานะครับผม ไอ ดี ไลน์เราก็ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมเวลาปลูกนะครับผมปลูกแบบห้อยหัวแบบนี้ลงมาเลยนะครับผมมัดติดกับต้นไม้ได้เลยนะครับผมหรือบ้านใครร้อนมากนะครับผมก่อนปลูกก็เอากาบมะพร้าวสับนะครับผมมัดกับท่อนไม้ก่อนแบบนี้นะมัดกับท่อนไม้นะครับผมแล้วก็เชือกฟางรัดแล้วก็เอาน้องเนี้ยมัดติดได้เลยนะครับผมน้องเป็นไม้รากอากาศครับผมแบบนี้เลยง่ายๆปลูกแบบห้อยหัวลงมานะใครสนใจหนวดพรามนะครับผมหนวดพรามแบบนี้เลยสวยๆสวยมากครับผมผมได้มาแค่ยี่สิบกิโลนะครับผมสวยมากๆเลยนะ ครึ่งกิโลสี่ร้อยนะครับผมราคานะผมต้องบอกราคาชัดเจนนะครับขายของเนาะครึ่งกิโลสี่ร้อยขอค่าส่งเจ็ดสิบนะครับผมรวมเก็บปลายทางใครรับหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทส่งฟรีนะครับผมใครรับสามกิโลวันนี้โปรโมชั่น สองพัน บาทส่งฟรีนะครับผมหรือใครรับสิบกิโลวันนี้ผมให้ราคาพิเศษพร้อมส่งเลยเพียง หกพัน บาทเท่านั้นรวมส่งนะโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมเรามีกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผมจัดจำหน่ายให้ท่านนะครับผมมีบริการเก็บปลายทางจัดส่งเอกชนแฟกครับผม หรือใครซื้อกล้วยไม้กับเราเยอะๆนะ เราไปปลูกให้ท่านถึงบ้านได้นะครับผมไปแนะนำวิธีการปลูกนะครับผมไปดีไซน์ให้นะครับผมบอกวิธีใส่ปุ๋ยนะครับผมให้เรียบร้อย เราไปปลูกให้ท่านได้หมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางอีสานใต้เราไปมาหมดแล้วนะครับผมไปปลูกให้ท่านนะครับผมดูแลนะ ใครสนใจกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผมโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ที่เพจบาบูสินค้าเกษตร หรือที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราได้เลยนะ วันนี้หนวดพรามนะครับผมหนวดพรามสวยๆกล้วยไม้ป่าแท้ไทย กล้วยไม้ป่าแท้อีสานใต้นะครับผมครึ่งกิโลสี่ร้อยขอค่าส่งเจ็ดสิบ หนึ่งกิโลแปดร้อยส่งฟรีนะครับผมสามกิโล สองพัน บาทส่งฟรี ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราครับ สวัสดีครับ